หลังจากเบรกพักเที่ยงคุณแม่ก็ได้ย่างแต่แลนแต่แลนกับเดอะชาวแก๊งชาวคณะไปโรงอาหารคือเก่ามื้อนี้พากันกินหยังวะติก็สิกินไก่ทอด เค เอฟ ซี ค่ะเวลาพวกฉันมากินอยู่โรงอาหารจังซี่เนาะก็สิมีสาวอันนึงมาคอมเมนต์ว่าแก๊งนี้เสียงดังจริงๆค่ะเวลาลงมาปกติเขาก็นั่งกันกินแบบสงบเสงี่ยมพอแก๊งนี้ลงมาเสียงดังมากค่ะทีหลังลงมาปรับปรุงด้วยนะคะบุ้ยคันเว้าแบบนี้เม่นแบบนี้ก็น่าสิเป็นคนในโรงงานฉันนี่แหละยิงก็บ่ต้องไปเม่นบอกดอกค่ะย่างมาบอกฮอดโต๊ะเลยคันว่าเห็นเสียงดังนะแต่ว่าพูดถึงนะคันบอกก็ได้เท่าบอกซั่นละเพราะว่าบ่มีผู้ใดฟังดอก <laughs> มีแต่คนลืนความได้แก๊งนี้แก๊งพวกฉันนะบ่แม่นแค่อยู่โรงอาหารค่ะอยู่หม่องใดก็ดังคันสิมาบอกมาขอให้พวกฉันปรับปรุงนะบ่ได้ดอกค่ะป่วยการ <laughs> ดูปากดุจจ๋าพาแซบชัดๆนะคะอย่ามาแต่งค่ะ <laughs> สิมาหาม้อยคนเว้ากันม้อยคนแหกปากได้จังได้บ่ได้มานั่งเต่งปากกันไว้เนาะแม่นบ่ล่ะกลับมาฮอดเฮียนฮอดซ่านหาโมงแลงมื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เฮ็ดโอทีแล้วเด้แล้วก็ตามที่ได้ตกลงกับเขาไว้มื้อวานนั่นล่ะเพราะว่ามื้อวานเจ้าของอยากกินหนึ่งปลาเจ้าของก็เอาปลาไปหนึ่งก้อนแม่นบ่มื้อนี้ผู้ชายอยากกินป่นปลาก็ต้องจัดให้ค่ะอันดับแรกก็ต้องเอาผักย่างต่างหญ้ามาทำการล้างก่อนกับผักน้ำกับผักกูดที่เหลือจาก พี เอฟ ซี เอามาให้นั่นล่ะหลังจากนั้นก็มาทำการค้างน้ำปลาแดกบัดนี้ก็สิใส่น้ำเปล่าใส่น้ำปลาร้าใส่บักพริกแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนำเลยค่ะพร้อมกันวิธีคนมักง่าย <laughs> พอตะน้ำเดือดเฮาก็สิเอาปลานิลแค่หางเดียวนั่นล่ะลงไปต้มใส่กันยายเจ้าคือต้มป่นน้อยแท้ยิงฉันอยากสิบอกว่าเนื้อปลานิลน่ะฟูบักคักถ้าเบิ่งตอนป่นออกมาแล้วเด้อเทน้ำใส่นี่ไว้ว่าแม่นได้บังเคิงหกพุ่นล่ะ <laughs> หลังจากทุกอย่างสุกแล้วเฮาก็เท้าขึ้นมาไว้เกาบักพริกกับกระเทียมลงไปตำก่อนพอตะตำบักพริกกับกระเทียมแหลกแล้วเฮาก็สิแกะเนื้อปลาลงไปใส่อู้นั่นเอายิงพวกเธอคือพากันเบิ่งซื่อๆคือบ่หยิบก้างออกให้ฉัน เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะข่อยสิหยิบจังได๋เจ้าสิตำมือตุข่อย <laughs> หลังจากนั้นก็เทน้ำต้มปลาร้านั่นล่ะลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยผงโมโน่แล้วก็น้ำปลาซ้ำนี่เลยอย่าไปใส่อีหยังหลายเด้อเพราะว่าหยังตีน้ำต้มปลาร้ามันเข้มอยู่แล้วจะเข้มบ่เข้มจะว่าน้ำดำปีๆ <laughs> ระหว่างตำระหว่างคนนี่คันมันแข็งเฮาก็เติมน้ำปลาร้าลงไปอีกค่ะแล้วเฮาก็สิหยอดบักนาวลงไปนำได้เปียงหนึ่งก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะป่นปลานิลของเฮาจากนั้นก็ไปลือไปไงหน่อไม้ถุงพันปีแม่ยาแล้วก็สิมาทำการลวกผักย่างต่างหญ้าค่ะหญิงหน่อไม้ถุงพันปีนะพูดถึงอ่ะบ่ต้องลวกก็ได้เด้สามารถแกะถุงแล้วเอามาล้างกินได้เลยเพราะว่าหยังตีหน่อไม้ถุงพันปีของแม่ยาฉันนะบ่มีขมบ่มีหื้นค่ะจืดดีหวานดีบ่คักแต่ก็คือว่าล่ะถึงมันสิจืดถึงมันสิบ่ขมเฮาก็ต้องทำการต้มแน่เพื่อฆ่าจุลินทรีย์มันออกลวกผักย่างต่างหญ้าต่างๆแล้วเฮาก็สิมาทำการทอดไข่เจียวค่ะทอดไข่เจียวแล้วแล้วยังบ่แล้วเด้เอาหญิงมื้อนี้แนวกินคือบานปลายแท้บ่ดอกสมปลาโดที่เจยเอาให้น่ะย่านมันเสียแหมมันเหลืออยู่สี่ตอนก็เลยสิเอามาทำการทอดโอ้ยนั่นก่อนเกี่ยวก่อนคำบอกเธอก็บ่แล้วเด้ทอดสิ้นนู่นแน่จัก สองสาม ตอนโอเค สองสาม ตอนกับ สองสาม ตอนอีหลีละวะ <laughs> หลังจากเฮ็ดแนวอยากแนวกินแล้วแล้วก็มีคนมาห้องเอิ้นอยู่หน้าห้องก็บ่แม่นไผค่ะก็น้องออบคนบ้านเดียวกันกับฉันนี่แหละหญิงน้องเฮ็ดชีสเค้กทุเรียนหญิงเอ้ยเป็นตาแซ่บบอกคักน้องก็เลยเอามาฝากฮอดหน้าห้องน้องออบน่ะน่ารักบอกคักเด้นางก็ปลูกผักย่างต่างหญ้ามีนั่นมีนี่นางเสียวมาฝากมาตอนฉันตลอดขอบคุณอีหลาออบหลายๆเด้อหนูหลังจากนั้นก็ต้องโทรหาก่อนแก้วก่อนคำหน่อยโทรหาลูกสาวเดียวลูกสาวคนโตค่ะนี่ยังคงอเลิศยังคงอารมณ์ดีคือเก่าลูกสาวฉันน่ะเพิ่นก็บอกวางได้หูบ่ตอนนี้หนูไปไหนมาไหนไม่ต้องให้คุณย่าช่วยแล้วนะแม่หนูเริ่มเดินคล่องแล้วแล้วที่สำคัญหนูอยากหัดเดินแล้วแหละว่าซั่นว่า <laughs> ก็เลยบอกว่าใจเย็นๆให้คุณหมอสั่งก่อนจากนั้นหญิงฉันกำลังสิอาบน้ำวางสายแล้วเด้นางโทรกลับมาอีกจังไดหูบ่หญิงมาโชว์ผมหน้าม้าคือน้องมิวน่ะนางได้บอกฉันตั้งแต่นางเข้าโรงพยาบาลนางนอนอยู่โรงพยาบาลพุ่นน่ะนางบอกว่าแม่หนูอยากตัดผมหน้าม้าแต่ว่าก่อนแก้วก่อนคำของพวกเธอน่ะบ่มักอีหลีบ่มักให้ฉันบ่มักให้ลูกตัดผมสั้นเป็นเด็ดขาดแล้วกับผมหน้าม้าคือกันได้หญิงมันแพงแพงของลูกมันน่ะตอนช่วงปีใดก็ปีที่แล้วคือปีก่อนที่น้องมิวตัดผมสั้นน่ะมันเครียดว่าซั่นแต่ย่าน่ะโดยความแบบว่าหลานตื่นแม่นบ่ย่าก็ตัดให้ค่ะนางก็ส่งเทิงรูปถ่ายเทิงวิดีโอคอลมาหาแม่ได้น้องมิวตอนตัดแล้วฉันก็เลยบอกว่าคุณพ่อยังไม่เห็นนะเนี่ยลูกถ้าคุณพ่อเห็นคุณพ่อจะด่าไหมนางบอกว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะก็หนูตัดไปแล้วว่าซั่น <laughs> สักพักพอก่อนแก้วก่อนค่ำเลิกงานมาฉันก็เลยเอาให้นางเบิ่งแม่นบ่หญิงถึงกับส่ายหัวแล้วก็ว่านั่นเห็นบ่ไปเฮ็ดอีหยังอีกนี่ว่าซั่น <laughs> ฉันก็เลยบอกว่าเอาก็ลูกสาวเธอมันอยากตัดแหม <laughs> นางก็วางได้ฮู้บ่ย่าก็ได้เนาะหลานบอกให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดตามฉันก็เลยวางได้ฮู้บ่ลูกสาวเธอมันก็คือเธอนั่นล่ะคันตั้งใจว่าสิเฮ็ดอีหยังแล้วนะต้องเฮ็ดให้มันได้อีหลีเหตุการณ์ที่ว่าอยากตัดผมหน้าม้านี่น้องมิวนางจ่มตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลฉันก็นึกว่านางลืมแล้วเบิ่งดูออกโรงพยาบาลมาจนสิเป็นเดือนค่ะมันบ่ลืมค่ะมันลำนำผมหน้าม้ามันคือเก่า <laughs> ฉันก็เลยบอกก่อนแก้วก่อนคำว่าเออนะบ่ต้องไปเครียดนำมันดอกเดี๋ยวมันก็โป่งเดี๋ยวมันก็ยาวนางก็เลยบอกว่าเออตัดผมหน้าม้าตัดไปแต่อย่าตัดผมสั้นเด้ออย่าเด้ออย่าตัดอีกเด้อพะนะว่า <laughs>